ถ้าจะพูดถึงแนวนายเอกนิ่งๆเนี่ยมันก็คือต้องเป็นเรื่องนี้เลยนะ West the Sun from Another Star เรื่องของเรื่องก็คือว่านายเอกเนี่ยด้วยความว่าอยากเลี้ยงแมวเว้ยแล้วหอพักเก่าอ่ะไม่ให้เลี้ยงแมวนางก็เลยย้ายไปอยู่หอพักใหม่ซึ่งค่าเช่าถูกมากเพราะว่าหอนั้นเนี่ยเป็นหอที่ขึ้นชื่อลือชาว่าผีดุ แล้วที่นี้เนี่ยทั้งชั้นเนี่ยมีห้องเดียวที่อยู่ก็คือห้องของพระเอกนะซึ่งนายเอกอ่ะมันก็ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าเออถูกดีเอาแมวมาอยู่ด้วยได้แล้วตัวนายเอกเองเนี่ยเป็นคนที่มีเซนส์อยู่แล้วเห็นผีอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่ว่าห้องของนายเอกเนี่ยมันเป็น crime scene เลยเว้ยแกก็คือมันมีคนตายนั้นหลายคนประมาณสามสี่คนส่วนพระเอกเนี่ยนะตอนที่ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแบบทั้งชั้นอยู่คนเดียวเนี่ยก็โดนผีหลอกแต่ด้วยความปากเก่งปากจัดปากแบบปากหมามากด่าจนผีไม่มากล้าหลอกอีกเลยมึงคือตอนแรกกับผีมันก็แบบเคาะผนังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพระเอกมันเรียนหมอไงมันก็แบบง่วงอ่ะแบบพรุ่งนี้ต้องไปลาวอร์ดมึงจะมาเคาะอะไรกันเยอะแยะด่าจนผีไปเลยผีไม่กล้ามาหลอกอีกเลยเออพระเอกเนี่ยมันก็เลยยังอยู่ที่นี่ต่อไปนะส่วนนายเอกเนี่ยหลังจากที่ย้ายเข้ามาแล้วเนี่ยด้วยความว่านายเอกเป็นคนนิ่งๆมันก็จะไม่ค่อยผูกสัมพันธ์กับใครเว้ยมันก็แบบไม่ได้สนใจพระเอกอะไรเงี้ยแต่ว่าพระเอกอ่ะมันมีครั้งหนึ่งก็คือว่าพระเอกอ่ะมันลืมคีย์การ์ด คือว่ามันไปกินเหล้ามาเว้ยแล้วมันเมาคีย์การ์ดหาย ที่เนี้ยเข้าห้องไม่ได้จะนอนอยู่ตรงทางเดินแม่งก็ยุงกัดจำได้ว่าเฮียมันมีคนย้ายเข้ามานี่หว่าอยู่ห้องข้างๆไปขอเขานอนด้วยดีกว่าเพราะว่าเขาเป็นผู้ชายไงไม่เป็นไรอะไรเงี้ย พอไปขอปุ๊บนางเอกก็คือไม่ให้เข้าขอแบบอ้อนวอนแบบอ้อนวอนอะยังไงก็ไม่ให้เข้าจนพระเอกเนี่ยมันต้องโทรไปบอกรุ่นน้องว่าเนี่ยบอกให้เพื่อนมึงให้กูเข้าห้องหน่อยอะไรเงี้ยเออนายเอกอะก็เลยยอมไม่เข้าเว้ยแล้วพระเอกอะมันก็ไปเมากอดโถส้วมนอนนายเอกก็ปล่อยให้นอนอยู่อย่างนั้นไปเลยนิ่งมากขี้เกียจขยับอยากนอนก็นอนไปให้นอนก็บุญแหละอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ทำให้พระเอกกับนายเอกเนี่ยมันได้มาพัวพันกันมากขึ้นนะก็คือว่าพระเอกเนี่ยมีปมเรื่องแม่ คือแม่เนี่ยตายไปนานแล้วแต่อยากรู้ว่าแม่เนี่ยวิญญาณยังอยู่ไหมหรือวิญญาณไปเกิดใหม่แล้วไปถามแม่หมอที่ไหนก็ตอบไม่เหมือนกันสักที่นึงพอรู้ว่านายเอกเนี่ยมีความสามารถในการมองเห็นผีได้นะก็เลยแบบขอให้นายเอกช่วยซึ่งนายเอกเนี่ย ก็พอเห็นความโศกเศร้าของพระเอกคือนายเอกเนี่ยสามารถที่จะอ่านอารมณ์ของคนได้ด้วยนะถ้าเกิดว่าเผลอแตะตัวแล้วแบบเผลอคิดอะไรเงี้ย นั่นแหละพอเห็นว่านายเอกมันเศร้าเอ้ยพอเห็นว่าพระเอกเศร้ามากๆเนี่ยนายเอกมันก็เลยยอมช่วยแล้วเขาก็เลยเริ่มผูกพันกันตั้งแต่ตอนนั้นมานะส่วนพระเอกเนี่ยก็แบบ มึงน่ารักจังวะ กูชอบมึงวะ มึงอย่างนั้นเลยแล้วคือพระเอกเนี่ยหลุดโลกมากนึกอยากทำอะไรก็ทำนึกอยากบอกชอบก็บอกชอบแล้วมีครั้งหนึ่งแบบว่าพระเอกอ่ะมันหายไปเว้ยเพื่อนก็ถามว่าเฮ้ยมึงไปไหนอะไรเงี้ยมันก็บอกว่ากูอยู่อเมซอนไปทำอะไรตกปิรันย่าอีดอกตกปิรันย่ามึงกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะเขาจะสอบกันแล้วอะไรเงี้ยพระเอกก็แบบ กูขอทำแผลก่อนปิรันย่ากัด <laughs> ได้เหรอวะคือเรื่องนี้เนี่ยนะเหมือนจะเหมือนเหมือนเหมือนจะเศร้าแต่ก็ขายขำเออแล้วนายเอกก็คือน่ารักนกนี้ผมแบบผมฟ้าเลิศ ไป